สวัสดีครับ ชีวิตเรียบง่ายวัยเกษียณ มาดูผักหน่อย ปลูกไว้ในบ่อกบ ไอ้ทางแถบด้านนี้มันไม่ค่อยโดนแดดตอนแรก แล้วปลูกทีหลังนะไม่ค่อยโดนแดดมันยืด มันไม่ค่อยสวย แต่ไอ้พวกนี้โดนแดดดี ก็ใช้ได้ นี่บัตเตอร์เฮดเนี่ยเป็นดอกกุหลาบ เป็นดอกกุหลาบ สวยดีเหมือนกัน นี่คอส คอส ไอ้นี่มันอะไรชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย จะเป็นขอดแดงหรือมันไม่รู้ชื่ออะไร แต่ก็สวยอยู่เหมือนกันสวยใช้ได้ พอพอได้ พอได้แค่นี้ก่อนครับ